ไงหวัดดีซาร่าไม่ได้เจอกันนานโอ้ไม่ได้เจอกันนานคุณดูดีมากเลยนะ
อ๋อ เราออกจากงานประจำแล้วล่ะ หันมาทำธุรกิจของตัวเองดีกว่า ตอนนี้ก็ทำได้สักพักแล้วนะ
จริงดิเก่งนะทำงานบริษัทมาไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนยังทำได้สำเร็จเลย
<laughs> ก็ไม่เก่งขนาดนั้นหรอกนะ แต่เรามีตัวช่วย
ฮะตัวช่วย
อืม ใช่ ตัวช่วย
อ่านหนังสือเหรออบรมหาที่ปรึกษายังไงกัน
ทั้งหมดที่บอกมานี่แหละ มาทีเดียวครบ ตอนนี้เราจะทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์นะ เราอะทั้งอ่านหนังสือ แต่เราก็ยังมีส่วนที่เราไม่เข้าใจตรงเรื่องการวางแผนการเงินและการลงทุน ก็เลยลองโทรมาปรึกษาดู เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งว่ามีอบรมด้วยแหละ เราก็เลยมาลบมาอบรมเลย ได้เรียนรู้จริง ได้คุยกับคนที่มีประสบการณ์ และเป็นตัวจริงในวงการ แถมได้เพื่อนๆเครือข่ายที่มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ตลอด
เฮ้ยมีงี้จริงเหรอที่ไหนกันเนี่ยเราก็อยากจะลองทำธุรกิจของตัวเองบ้างนะเป็นมนุษย์เงินเดือนน้อยแบบนี้มานานละเราอยากมีอาชีพเสริมบ้างเพื่อลองหารายได้เพิ่มเติม
งั้นมาที่นี่เลยที่เดียวครบ
โอเค